สงสัยกันเยอะว่าทำไมอาหารของไทยแพง แล้วมันก็เพิ่มขึ้นจริงๆ จากเดิมเนี่ยก๋วยเตี๋ยวชามละ10กว่าบาท30บาท มันก็ขึ้นเป็น40 50 60ข้าวแกงก็เพิ่มขึ้น ข้อสังเกตประการที่หนึ่งเมืองไหนที่เพิ่มขึ้นมากกว่าเมืองไหน เมืองที่มีนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวมาก ค่าครองชีพก็จะแพงขึ้น โดยเฉพาะอาหาร ไม่ว่าจะเป็นภูเก็ต กรุงเทพ เชียงใหม่ หรือเมืองที่มีนักท่องเที่ยวมาทั้งหลาย แต่เวลาคุณไปเที่ยวต่างจังหวัด หรือคุณเดินทางไปต่างจังหวัด ในเมืองที่ไม่มีนักท่องเที่ยว คุณจะเห็นว่าโอ้อาหารยังถูกอยู่ ยังถูกเหมือนเก่า ขึ้นบ้างแต่ขึ้นน้อยมาก ไม่ได้ขึ้นพุดปัดสูงเหมือนกับเมืองที่มีนักท่องเที่ยวมาก ประการที่สองอาหารเป็นสินค้าการเกษตรใช่หรือไม่ ถามคุณว่ามันใช้เวลาในการผลิตไหม ผักกว่าที่คุณจะเอาเมล็ดไปเพาะ กว่าที่คุณจะได้กิน มันเป็นหลายสิบวัน มันเป็นหลายเดือน ผลไม้บางอย่างต้องเป็นปี หมูเห็ดเป็ดไก่กว่าคุณจะเลี้ยง กว่าคุณจะเพิ่มปริมาณได้ คุณต้องใช้เวลา 4 เดือน 6 เดือน หรือบางอย่างหลายปี เช่นวัว หรือเช่นสัตว์ใหญ่ ประจวบกับอันที่3อาหารส่วนมากเป็นอาหารที่เราผลิตในประเทศ เราส่งออกบ้าง เช่นกุ้งแช่แข็ง ปลาแช่แข็งหรืออะไรก็เราส่งออกบ้าง และเราก็นำเข้าบ้าง แต่ส่วนมากแล้วเป็นสิ่งที่ผลิตในประเทศ ซื้อขายกันภายในประเทศ ภายในราชอาณาจักร พอเราหมดโควิด หรือเราส่งเสริมการท่องเที่ยว มันก็จะมีนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามา แล้วมันก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันนักท่องเที่ยวที่เขามาเนี่ย เขาไม่ใช่เมืองเกษตร เขาไม่ได้เมืองอาหาร อาหารบ้านเขาแพง แพงกว่าประเทศไทยเยอะ อาหารในอเมริกา 10 เหรียญคุณเกือบจะกินอะไรไม่ได้เลย 10 เหรียญนี่ก็300 กว่าบาทจานหนึ่ง เมื่อมันแพงกว่าประเทศไทยเยอะ คนที่มาเนี่ยเขาแฮปปี้มาก มาแล้วเจออาหารเมื่อเทียบกับอาหารบ้านเขา มันถูก ประการถัดไปคนที่มาท่องเที่ยวที่มาประเทศไทย เสียค่าเครื่องบินมาแล้ว คนที่มาได้แสดงว่ามีฐานะดีพอสมควร เพราะคนที่ไปต่างประเทศไม่ได้ แล้วเงินมันไม่มี มันไม่ได้มาตกลงคนที่มามันเป็นคนเฉพาะคนกลุ่มหนึ่งที่มีรายได้ดีพอสมควร มาเจออาหารของถูกเทียบกับบ้านของเขา มันก็กินมันก็ใช้มันก็ซื้อ และพอหมดโควิดคนแห่เข้ามาเยอะ สินค้าบ้านเราจะปลูกจะให้มันเติบโตคุณไปเร่งไก่ให้มันโต วัวควายให้มันโตผักให้มันโตมันก็ทำได้ระดับหนึ่งเท่านั้นเองพอเป็นอย่างนี้ ราคาสินค้ามันก็ต้องขึ้นครับ แล้วมันจะขึ้นที่ไหนมันก็ขึ้นที่เมืองที่มีการท่องเที่ยวมากกว่า ถูกไหมครับ แล้วเมืองที่ไม่มีการท่องเที่ยวขึ้นไหมขึ้นเพราะว่าอะไรครับในที่สุดเมื่อเมืองพวกนี้ราคาแพง คนก็จะมาขาย สินค้าการเกษตรหรือสินค้าวัตถุดิบทางอาหารหลั่งไหลเข้ามาที่เมืองที่เขาสามารถมีจะซื้อได้ราคาแพงไอ้ราคาในเมืองอื่นที่ไม่ได้มีนักท่องเที่ยวก็จะต้องขยับตัวสูงขึ้นเพราะว่ามันส่งสินค้ามาในเมืองที่มีการบริโภคประเด็นนี้เป็นประเด็นสำคัญในการที่ทำให้สินค้าพวกอาหารราคาแพง วิธีจะวิเคราะห์สินค้าว่าราคาจะขึ้นราคาจะลงมันขึ้นอยู่กับอะไรเนี่ย คุณแบ่งสินค้าออกเป็น3ประเภท ประเภทที่1ประเภทที่เรา ผลิตแล้วเหลือเกินและส่งออก ประเภทที่2ประเภทที่เราผลิต และเรากินและใช้ภายในประเทศเป็นหลัก ส่งออกไม่ค่อยมีหรือนำเข้าไม่ค่อยมี และประเภทที่3ประเภทที่เรา ต้องนำเข้าจากต่างประเทศ ประเภทที่1ราคาสินค้าการเกษตรประเภทนั้น มันจะผูกพันกับต่างประเทศทันที เมื่อไหร่ก็ตามที่ต่างประเทศราคาสูง ราคาภายในก็ต้องสูงตาม เพราะถ้าราคาภายในไม่สูงตามผู้ส่งออกก็จะเอาสินค้าส่งออกหมดภายในก็ไม่ได้กิน ราคาข้างในก็ต้องสูงตามต่างประเทศ ประเภทนี้ราคาจะผูกพันกับราคา ของโลกมันขึ้นแล้วก็ขึ้นมันลงแล้วก็ลงตามประเภทที่3คือประเภทสินค้านำเข้า เราผลิตได้ไม่พอ เราจะใช้สินค้าต่างประเทศถ้าราคาสินค้าต่างประเทศมันสูงขึ้น เรานำเข้ามันก็ต้องสูงขึ้น แต่ถ้าราคานำเข้ามันต่ำลงมันก็ต่ำลง เพราะฉะนั้นประเภทที่1กับประเภทที่3ที่พูดเมื่อกี้นี้ ทั้งสินค้าที่เราเหลือส่งออกกับสินค้าที่เราไม่พอและนำเข้า มันไปผูกพันกับต่างประเทศ แต่ตรงกลางก็คือสินค้าพวกผัก พวกเนื้อสัตว์พวก ผลไม้ ซึ่งมันเน่าเสียง่ายด้วยและมันก็จะนำเข้าส่งออกน้อยมากมันก็เป็นอย่างที่เราพูดกันมาเมื่อสักครู่นี้ว่าทำไมราคาอาหารจึงสูงขึ้นในช่วงที่ผ่านมา